รายการ Special Man TV พาท่านผู้ชมมาพบกับสายพันธุ์ไฮยีน่าที่มาจากทุ่งสวานา
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิสเตอร์เคทีแมนลูกครึ่ง ชาวแอฟริกา ได้นำไฮยีน่าเดินทางมาที่เมืองไทย นี่เป็นไฮยีน่าที่ผสมมาแล้ว เขาได้สอนมันอย่างเชื่องดูจากลักษณะการพนมมือไหว้ ผมเห็นแล้วผมยังรักเลย เคทีพยายามแปลงพันธุกรรมด้วยการให้ผสมพันธุ์กับหมาไทย แต่ก็ได้เท่าที่เห็น ขนที่มีประปรายตามตัว ก็มีอยู่ประมาณนี้ เคทีได้ตั้งชื่อมันว่าเจ้าจำปา เคทีเป็นชาวไร่ที่ปลูกหญ้าคอมมิวนิสต์เต็มไปหมด เคทีมีอุดมการณ์ในการเลี้ยงสุนัข เพราะว่าเคทีมีความฝันว่าอยากมีไฮยีน่ามาเลี้ยงที่เมืองไทย
เอาขึ้นขึ้น
เคทีใช้เวลา 2-3 ปีในการฝึกเจ้าจำปาตัวนี้ ไฮยีน่าสายพันธุ์ลูกครึ่งแอฟริกา ท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเคทีแมนมีความรู้สึกยังไง
ผมนะครับที่ผม เลี้ยงมัน ในหมู่บ้านแถบนี้ซึ่ง มันถูกเจ้าของทิ้งมาก่อนแต่ผมก็ไม่วายที่จะเลี้ยงมัน ตัวนี้ผมจำได้เมื่อตอนสมัยเด็กๆผมชอบมันมากแต่โตผมไม่มีโอกาสแต่ตอนนี้ผมมามีโอกาสอีกครั้งตอนที่ผมเห็นมันในสภาพที่ค่อนข้างจะโสโครก แต่ผมก็ชอบมันนะ มัน คือจิตวิญญาณของผมตอนสมัยเด็กๆแต่ทำยังไงอะตอนเด็กผมไม่มีโอกาส พอตอนโตมามีโอกาสก็ดันเจอสภาพแบบนี้ ผมก็ต้องทำใจยอมรับความจริงครับ